สวัสดีตอน6โมงเช้าค่ะทุกคนหากเห็นคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่แป้งชมเยอะๆแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยไม่งั้นนะคะพลาดของฟรีชิ้นนี้แน่ๆเลยบอกแล้วว่าติดตามชมพี่แป้งชมไม่มีผิดหวังแน่เพราะน้องๆผู้ชายหลายๆคนบอกเบื่อจังมีแต่ทรงผมผู้หญิงนี้มีของฟรีที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายโคตรสวยโคตรเท่เลยจ้า
วัน
ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะน้องของฟรีชิ้นนี้นะคะเป็น
ค่ะ
Valkyrie ที่เป็นสีทองมีปีกแถมเป็นลายกระจกบอกเลยว่าสวยมากไม่มีไม่ได้แล้วเขาแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้นหวังว่าน้องๆที่ดูคลิปพี่แป้งชมจะเป็นหนึ่งใน 5,000 คนที่ได้ของฟรีชิ้นนี้ไปนะและเมื่อเราใส่มานะคะน้องๆบอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยเด้อและ map ที่น้องๆจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map แบบนี้ค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆนะคะซึ่งตัวพี่ก็แอบแปลกใจกับ map นี้นิดนึงนะคะน้องๆเพราะของชิ้นอื่นเนี่ยเขาแจกหลักพันนะคะแบบ 1,500 แต่ Valkyrie อันนี้เขาแจกตั้ง 5,000 ชิ้น แต่ขอบอกก่อนเลยนะว่าของฟรีเนี่ยไม่ได้มาตอนนี้นะคะแต่จะมาในคืนนี้เวลา 5 ทุ่มซึ่งหากน้องๆเข้า map มาดูเนี่ยน้องๆจะเห็นเวลานับถอยหลัง cooldown ตรง Valkyrie อยู่แล้วนะคะว่าเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงเหลืออีกกี่นาทีถึงจะสามารถเข้ามาเอาของฟรีชิ้นนี้ได้ซึ่งตัวพี่นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะน้องๆว่า quest เนี่ยมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะของชิ้นเก่าๆเนี่ยมันแจกน้อยพี่ก็เลยไม่พาน้องๆเนี่ยมาทำซึ่งพี่ก็เลยเดามั่วๆป่ะอาจว่าจะวิ่งเข้ามาทำอะไรในนี้แบบนี้แล้วเก็บของก็ได้นะคะน้องๆซึ่งหากมันมาเมื่อไหร่นะคะตอน5 ทุ่มเนี่ยพี่จะรีบมาทำคลิปบอกน้องๆเลยนะคะแนะนำว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่อาจจะมาลงคลิปประมาณ5 ทุ่ม 15หรือ5 ทุ่มครึ่งนะคะใครที่อยากได้อย่าลืมมาดูและอย่าหลับก่อนเด้อพี่จะรีบมาทำหากมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมพี่จะปักหมุดนะคะไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆนั่นเอง